วันนี้จะมาดูวิธีทิ้งขยะแล้วก็ได้เงินคืนของเขากันนะคะ นี่ที่เมืองนอกนะ ถ้าคุณแบบกิน เนี่ย ถ้าคุณแบบกินโค้กกินอะไรที่เป็นพลาสติกที่ใช้ได้ คุณสามารถเอามาคืนได้ แล้วก็ได้เงินคืนด้วย เห็นไหม ดีไหม เนี่ย เข้าไปในช่องอย่างนี้ ใส่เข้าไป มันก็จะไหลเข้าไปในช่อง มันจะมีเครื่องแบบส่งเข้าไป เขาก็จะตรวจสอบว่าขวดแบบดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย รับได้ไหม ดีมากอ่ะ
Chinga tu madre.
เนี่ย แล้วก็จะบอกด้วยว่าไม่ได้เงินคืนเท่าไหร่แล้ว นะ มันจะขึ้นเป็นเงินให้เลยอ่ะ ว่าเนี่ยที่ส่งเข้าไปอ่ะ ได้เงินเท่าไหร่แล้ว ดีอ่ะเนาะ เห็นไหมเวลาที่เรากินพวกขวดพลาสติกเราก็ไม่ต้องไปทิ้งรวม มันจะเป็นนโยบเหมือนเป็นกุศโลบายอ่ะ ให้เราแบบแยกขยะเลย อันนี้เป็นขวดแก้ว ส่งไปขวดแก้ว ขวดแก้วได้เยอะไหมเออเห็นไหมวิธีการแยกขยะแล้วก็ได้เงินคืน แล้วทำไมเขาถึงจะไม่ทำล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกขยะอื่นๆ นี่ก็เป็นแบบหลอดไฟ แบตเตอรี่ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้พวกโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้ What is this?
First,
นี่มาดูได้เงินคืนเท่าไหร่ นี่เขาให้ใบเสร็จ
five euros.
โอ้ ได้เงินคืนตั้งไฟยูโรแน่ ห้ายูโรเชียวนะ เกือบเกือบสองร้อยบาทอะ
I think it's if you want
This is battery.
uh, light bulbs,
And yes.
telephones,
Yeah.
ink cartridges,
อ๋อพวกหมึก
uh, printer.
หมึกปรินเตอร์ก็มาทิ้งตรงนี้ได้
If you're like uh, making patat
อือฮึ
in the fat, the uh, frying fat, like oil,
อ๋อออยออยอ๋อ น้ำมันที่เราใช้แล้วไม่ใช้แล้วเราอยากจะทิ้งก็เอามาคืน
put it in.
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ นี่ทิ้งน้ำมันตรงนี้ และของพวกนี้ แต่ว่าสองอันนี้ไม่ได้เงินคืนนะคะ ได้เฉพาะขวดแก้วกับขวดพลาสติก โอ้ เก๋ไหมดีเนาะ แหม วันนี้ก็มารีวิวให้ดูค่ะ ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการทิ้งขยะของประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ นี่นะคะ การจะทิ้งขยะที่เนเธอร์แลนด์ก่อนอื่นคุณต้องมีการแยกขยะมาตั้งแต่อยู่ในบ้านเลย นี่แยกขยะแบบนี้นะคะ ใส่ถุงพลาสติก อันนี้เป็นขยะทั่วไปนะคะ อีกถุงก็เป็นขยะพลาสติกนะคะ คุณต้องแยกกันตั้งแต่ในบ้านเลยนำพอไปทิ้ง สิ่งที่เราต้องมีก็คือการ์ด การ์ดแบบนี้นะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ทิ้งขยะได้ จะอธิบายเกี่ยวกับการ์ดก่อนนะคะ การ์ดแบบนี้ คือการ์ดเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นบัตรที่เหมือนกับว่า เอ่อ คุณอยู่ในย่านอาศัยเนี้ย เพราะฉะนั้นเหมือนกับเทศบาลนะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็เทศบาลเขาก็จะให้การ์ดนี้ไว้ว่า เออ คุณต้องมีการ์ดนี้เพื่อที่จะใช้ทิ้งขยะ แต่ว่าจะเป็นการจ่ายรายเดือนด้วยไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าประชาชนฮอลแลนด์เนี่ยต้องจ่ายค่าทิ้งขยะโดยการเสียภาษีกันทุกคน เพราะถือว่าทุกคนมีแบบผลิตขยะทุกวัน เพราะฉะนั้นก็คือเขาเก็บในภาษีเลยนะ บ้านไหนคนอยู่เยอะก็เสียภาษีเยอะ บ้านไหนที่แบบอยู่คนเดียว อยู่น้อยก็เสียภาษีน้อย เดี๋ยวเราไปทิ้งกัน ลองดูนะคะ ก็เดินออกมานะคะ ถังขยะก็จะอยู่ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆ นี่ถังขยะ ถังขยะกลมๆอันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นขยะที่ให้คนทั่วไปทิ้ง ส่วนถังขยะนี้ก็คือเป็นถังขยะพลาสติก อันนี้ก็คือสำหรับขยะทั่วไปนี่นะคะ เรามีการ์ดเราก็แตะ อ่า เปิดออกมาแล้ว เห็นไหม ก็จะไม่เห็นขยะเลยเลยนะ เราก็เอาขยะทิ้งลงไป ใส่ไว้ในนี้ เห็นไหม แล้วก็ปิด นี่ แค่นี้นะคะ ขยะก็เหมือนกับว่าหายไป เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าถังขยะเนี่ย มันเล็ก ทำไมแบบไม่มีขยะอยู่ข้างในเลย เพราะอะไรรู้ไหม นี่ดูในพื้น ถังขยะตัวจริงอยู่ข้างล่าง สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้นะ คือขยะทุกชิ้นนะมันจะหล่นลงไปอยู่ในสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี้ย แล้วเวลาที่เขามาเก็บ เขาก็จะดึงขึ้นมาทั้งหมดเลย แล้วเอาอัน เอาอันใหม่ไปเปลี่ยน เอาอันเก่ายกขึ้นรถไป แล้วก็เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามาเปลี่ยน อืม เพราะฉะนั้นขยะเขาถึงไม่แบบ ไม่เหม็น ไม่สกปรก แล้วเวลาเขามาเก็บขยะตอนเช้านะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย คือแบบสะอาด ดีงาม อันนี้ก็เป็นการรีวิวการทิ้งขยะ การจัดการขยะของประเทศ The Netherlands นะคะ นี่เป็น เป็นเวลาตอนเช้าที่ยังเช้ามากนะ ตอนนี้น่าจะประมาณแปดโมง นี่เห็นไหม เขามาเก็บขยะ ดูระบบการการจัดการขยะของประเทศเขานะ ถังขยะที่เราเห็นเมื่อ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีหลังนะ ถังขยะที่เราเห็นแบบตั้งเรียงกันเล็กๆสามอันน่ะ คือเราก็สงสัยนะ เพราะว่าตอนที่เราทิ้งขยะ คือเราเอาการ์ดไปแตะ แล้วมันจะขึ้นมาเหมือนกับ ไม่เห็นขยะเลยอ่ะ มันจะเบี่ยงขึ้นมาเหมือนกับเป็นเอ่อยังไงอ่ะ เหมือนเป็นเหมือนเป็นถังเปล่าๆอ่ะ แล้วให้เราวางขยะลงไป แล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็เอ๊ะ ทุกคนทิ้งขยะเยอะๆถุงใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นถังขยะอยู่ข้างบนไหมอันสีส้มเล็กๆอ่ะ สีส้มเนี้ย เนี่ยนี่คือถังขยะเล็กๆที่มันอยู่บนบนถนนที่เราจะมันจะโชว์ให้เราดู แต่ดูข้างล่างดิ ข้างล่างคือแบบเป็นอันใหญ่มากเห็นไหม แล้วเวลาที่เขาเก็บขยะ คือเขาก็แค่ดึงมันขึ้นมา แล้วก็เทลง เทมันลงไปในรถ แค่นั้นเองไม่เลอะเทอะ แล้วถังขยะก็คือขยะที่ทุกคนไปทิ้งอ่ะ ก็คือแบบ แยกขยะมาเรียบร้อย เนี่ย คือระบบการจัดการขยะของเขาดูสิ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่อ้วก ไม่เท ไม่รวม และสะอาดทุกขั้นตอน ตอนเราไปทิ้งขยะนะ เปิดถังขยะมาไม่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรเลย ไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียว เอ่อ สีฟ้าเนี่ยจะไม่ได้อยู่แถวนี้นะ นี่คือเฉพาะมาเก็บขยะตอนเช้า เขาก็จะเข็นมารวมกันตรงนี้เพื่อให้รถขยะมาเก็บทีเดียว แล้วเดี๋ยวพอสายๆเขาก็จะเข็นกลับเข้าบ้านเข้าที่เข้าทางของเขากันหมด ก็จะไม่ไม่ดูเยอะแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยวิธีการจัดการขยะของประเทศต่างประเทศเขาเขาทำได้ดีมาก แล้วเนี่ยนั่งเนี่ยเปิดดูเขาทำเนี่ยไม่ได้กลิ่นขยะเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะอีกเรื่องหนึ่งในต่างประเทศเราสนใจอ่ะเราก็เลยนำมาแชร์นำมาเล่าให้ฟังเนาะเผื่อใครจะสนใจเหมือนเราบ้างวันนี้โอเคค่ะวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะเป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์ไม่อยากให้ดูหน้าเลยหน้าแบบเพิ่งตื่นนอนแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย